ก็จะตกรอบนะครับ มาดูนะ มือตีก็เก้าสระบุรีเป็นคู่หญิงนะครับ โอตีสวยอยู่ครับตีลอยลอยมาตีพี่ดำนะครับ ตรงนี้ลอยมาปั้งเต็มเม็ดนะครับเต็มเม็ดเต็มเม็ด บีตีพี่ดำนะครับ โอ้โหลอยมาการนี้ตีแน่ อืมไม่ติดก็คุมดีแล้วครับสองสองลูกในสนามคุมดีมาก เอา ตีครับตีเพื่อเปลี่ยน ดำตี
บ้าไง ร้อนจะตายอยู่กินเหล้า
<laughs> พี่ดำเตรียมลอย ปั้ง เต็มเม็ดดูครับ ป๊อกโอ้ยตีจอดด้วยครับลูกนี้สาม ตีตัดแต้มครับตอนนี้ ดำลอยมาปั้งเอาจอดคืนครับได้ลูกจอดครับ ว่า ได้เปรียบลูก ได้เปรียบลูกข้างล่างสองลูกครับตีโดนเขาก็ได้เปรียบนะเข้า ดูนะครับว่าจะทำแต้มได้ไหมรอบนี้โดนนำเก้าศูนย์แล้วนะครับ โดนด้วยสี่ สามแต้มฮะ รับสาม ดูนะครับอุ้ยโดนลูกล่างจริงด้วยก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จะพามาชมเปตองที่สนามนครรังสิต ประเภททีมสามคนอายุรวมต้องได้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ทีมเจ๊สั่งลุยเจกับทีมเก้าเก้าสระบุรี สำหรับคู่นี้ถ้าใครแพ้จะตกรอบนะครับ ก็ แข็งทั้งคู่แต่ว่าจังหวะเปตองเมื่อสักครู่ไปแพ้ ไปแพ้มาทั้งคู่ ต่อ รอบนี้ถ้าใครแพ้ก็จะตกรอบนะครับ มาดูนะ มือตีก็เก้าสระบุรีเป็นคู่หญิงนะครับ โอตีสวยอยู่ครับตีลอยลอยมาตรงดี อันนี้ทีมเจ๊สั่งลุงพี่จุ๋มต้องเข้าอยู่ในโซนนะครับ โซน หลุดมานิดนึง หลุดมานิดนึง มาดูนะ พี่ดำจะตี อะไรมาปั้งพี่ดำหลุด แปลกดี ไม่ต้อง ตายละแดดแบบอย่างจ้าเลย มีเข้ามา เปลี่ยนครับ ที่มีเปลี่ยนนะ อันนี้ไม่ตีครับจะสั่งเข้า เข้าวางล่าง ก็อยู่ตำแหน่งสอง สามตีโอ้ยลูกนี้มาแรงครับ แรงมากนะ ให้ดูลงก็จะเข้ามานะ อีกลูกนึง
เออ ผมแรง
ลูกนี้ก็สั้น
น้าสั้น เฮ้ย
อันนี้เหมือนจะตีตัดแต้มนะครับ เพราะว่า ตีถูกลูกนี้จะทำให้ทีมเสียเปรียบน้อยลง ไม่ถูกอันนี้เสียเปรียบเยอะเลยครับตอนนี้ เมืองกันจะเข้ากันได้ดีแค่ไหน ดูนะครับโอ้โหแพ้ลูกนี้ด้วย
ไม่ใส่ตีรับสองด้วยบาท
ที่มีจะเข้าครับ
ตัดลูกล่างไปแล้วเอ้ยตัดลูกล่างเราตัดไปแล้ว เออตัดลูก
คมสองแต้มมา
มันจะชนออกไปอ่ะ
เสียมีเป็นมือเข้านะครับ สองแต้ม พี่ดำก็ต้องเข้าเอาลูกสามครับตอนนี้ ดูลูกเข้านะครับ ตั้งใจมากอ่ะจะเอาสามแต้ม
ไปแล้ว
ต่อครับคะแนนเหมือนจะห้าศูนย์นะ เจ๊สั่งลุยนำเก้าเก้าสระบุรี สนามวันนี้เข้ายากนะครับเป็นสนามแห้ง ส่วนมากถ้าโยนมากระแทกก็หลุดนะ อันนี้ลุงเขาตกไกลเลยเขาก็เลยแบบเข้าดี ตรงนี้พี่ดำต้องตีเลย
เปลี่ยนมือตีแล้วมั้งเนี่ยเหลียวเรา
ดูลูกตีพี่ดำนะครับ ตรงนี้ลอยมาปังเต็มเม็ดนะครับเต็มเม็ดเต็มเม็ด แต่วันนี้ร้อนมากลุงเขาก็ตั้งใจไหลเข้ามาอย่างนี้ได้แน่ครับ ดำจะตีครับ เจ๊สั่งลุยนี่มือตีเชี่ยวทั้งคู่สองคน เราดูลูกตีพี่ดำนะ พี่ดำเตรียมลอยลูกมา ลอยมาปังข้ามหัว ที่ไม่ได้ซ้อมนะครับพี่ดำไม่ค่อยได้ซ้อม ปกติแม่นแม่นกว่านี้เยอะ นี่ฮะเขาไม่ไล่เลยเขาก็จะเอาเหนียวด้วยครับ
ยกไม่ลอย
ยกไม่ลอย <laughs> แดดร้อนมาก เจ๊จมมา ว้า มาอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ มือตีก็ตียากอยู่ครับกลัวช็อต
มีแกงหมูกินบ้างไม่กิน
ไม่กิน ไม่กินหมู เสี่ยหมีน่าจะเข้าครับเพราะลูกล่างคุมดี หรือเปล่าไม่แน่ใจ เข้าฮะเขา เขากะแท็กโอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งหลุดนิดนึง กะแท็กลูกล่างด้วยดูนะครับจะเข้าคุมดีขนาดไหน มือตีฝั่งโน้นเขายังไม่ออกว้าว เขายังไม่เปลี่ยนนะ
เขาได้หนึ่งอยู่
<laughs> อันนี้ เหลือลูกสี่สี่ลูกด้วยนะครับอีกทีมแต่ว่ามันทำแต้มยากอยู่ เพราะว่าข้างหน้าวางตำแหน่งดี มาดูนะครับ จะแหลมขึ้นมาได้หรือไม่นั่นไงนั่นไง อาจจะเห็นแต้มเดียวด้วย
ชนลูกไหนอ่ะ
โอ้จะให้ระเบิดออกครับ
ระเบิดลูกตัวเอง
ก็ถ้าถูกน่าจะออกหมด จะดูเขาจะแก้ปัญหายังไง ดีนะครับ จะแก้ปัญหายังไง นั่นไงจริงแล้วอาจจะได้แต้มเดียวไปตรง ลูกนี้เหมือนมาแรงเลยอ้าว
อ้าวตัว
ท่วมเลยจริงๆตีรับสาม
ตีเปลี่ยน
ตีแค่ตีเปลี่ยนลูก ที่ดำขึ้นมา อาจจะเสียแต้มนะครับถ้าตีไม่โดนดูดิ โอ้เสียแต้มเลยไปมาเสียแต้มหนึ่ง มาดูต่อครับพี่จุ๋มเข้ามาโอ้เข้าดีอยู่ลูกนี้ ดินมันแห้งมันวิ่ง มาเลย คุณลุงก็เข้ามาครับ ตกโน่นจริงมาถึงพอดีเลย ทุ่มมาลูกนี้เปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่ไม่ถึงครับนิดเดียว
ไวเลส เดี๋ยวนิดเดียวแต่สวยแล้วไวเลสเวลาอ่ะ ที่มีว่าแฟน
สั่งตีแล้วครับ
โอ้โหเมื่อเช้าตื่นสายแบบ แบบตกใจอะตื่นสายแบบ
ดูพี่ดำจะตีลูกนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งใจมากต้องโอ้ยโดนลูกตัวเองออกแต่ล่างได้อยู่ เอ้าไม่ได้หรอ ไม่ได้ครับเสี่ยหมีเข้ามาแล้ว
นั่งได้เปล่าวะ เมื่อกี้ให้ให้หมีเข้ามาชนนิดเดียว
แต่สวยแล้ว เสียงจะขายที่ให้เสียวคุม คือว่างทำสวยแล้ว
ดูเสี่ยหมีจะชนโดนไหมครับชนโดนไหมชนโดนไหมไม่ชนก็เปลี่ยนครับ
ยัง
ต่ำเป็นลูกเลยนะ เลยจิก ก็เปลี่ยนสิ
ชนลูกชมพูมาเป็นสอง แม่เล่นจะโถอาจจะจินตนาการให้มันจริง
ลงก็โยนโค้งมาอ้าวจริงด้วย ชนสวยด้วย
ไว้ผู้หญิงก็ตีแม่ เลยสองคน
ลูกนี้จะตีเพื่อรับสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะ
ดูลูกดีตีพี่ดำนะ โอ้โหลอยมานึกว่าออกข้างไม่โดนแล้ว
มันไม่ดีได้สองลูก
ตอนนี้เหลือลูกหนึ่งต่อสี่นะ
ไม่เมื่อกี้ก็ถูกแต่ไม่มันไม่ออกแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ลูกมันไม่ลอย
เหลือหนึ่งต่อสี่
ลูกแรกเรา
จะได้แต้มหรือไม่ อ่าลงทิ้งแล้วครับหนึ่งลูก อ่ามาแล้วครับลูกนี้เปลี่ยน เสี่ยหมีต้องคุมอย่างเดียวแล้ว มาดูนะครับเสี่ยหมีเหมือนเหมือนจะตีนะครับเพราะว่าคุมสองลูก คุมสองลูกตีครับลูกนี้ดูดูเหตุการณ์นี้ตีแน่
ปิดซะ
อืมไม่ติดก็คุมดีแล้วครับสองสองลูกในสนามคุมดีมาก
อะไร ไอออย ออยมันเข้าได้ก็เสียแค่สอง
ใครนะ
ไอออยมันเข้าได้ก็เสียแค่สอง
เข้าได้ไม่ครบหรอกมันสนามแห้ง น้องเขาโยนมาแวบ
ถึง
หลุดแล้วเนี่ย
น่าดำได้อยู่
นิดเดียว นิดเดียว
วัดก่อนได้
น้องเขาจะดึงเหมือนติดล่างครับ
เอากลัวแพ้ล่างด้วย
น้องเขาต้องเรียกเข้าเพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่วัดแล้วมันมันเสียสองแต้มอยู่ เหมือนเหมือนจะตีเหมือนจะตี ตีเพื่อหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ไม่โดนนะเสียอีก ดูต่อครับ เจ็ดศูนย์แล้วครับเจ๊สั่งลุยนำเก้าเก้าสระบุรี ลุงก็อ้อมมาเปลี่ยนนะ ลุงก็อ้อมมาเปลี่ยนนะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนครับ จนเองเข้ามาเปลี่ยนนะ ดูลุงก็จะเข้ามา แวบ ไม่ถึงครับ จะคมสองลูก
ราคา ตีเบียด ไม่รู้เดี๋ยวค่อยวัดเอาครับ
ทีรับสอง
ตีรับสอง
ผมก็สั่งให้น้องตีรับสอง เอา ได้ตรงบนลูกเดียวครับ นี่พี่ดำจะตีตีเพื่อเปลี่ยน ดำตี เกือบไม่ถึงเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นดินนุ่มไม่เปลี่ยนไม่ไม่ถูกแน่ ลุงก็จะเข้ามา วับ ช่วยดันล่างเข้ามา
ไป
หน้าเปิดเลย
อัดลูกคันเลย
ตรงนี้เข้ามาอีกลูกเปลี่ยนนะ
อ้าวเปลี่ยนไว้ เออ
พี่ดำต้องตีครับลุง
บ้าไง ร้อนจะตายอยู่ไปกินเหล้า
<laughs> พี่ดำเตรียมลอย ปั้ง เต็มเม็ดเลยครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสองลูกครับ
ที่สุพรรณน่ะที่สุพรรณน่ะจะไปไหม
ตอนนี้แต้มในสกอร์มีเจ็ดมีแปดกันในสนามนะครับ อ้าวเสี่ยหมีจะเข้าชนลูกนี้ ถ้าเข้าได้หมดอาจจะเกมหัวนี้ด้วยนะครับเปตอง
สามคะแนน
ไปด่ามันห่างกัน ถ้าสมมติว่ามันห่างกันไม่ถึงนิ้วอ่ะมันตีอัดอ่ะยังไงยังไงลูกดีดอ่ะมันดีดอยู่แล้วแต่เนี่ยมันห่างกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันต้องพอดี
เสี่ยหมีจะเข้ามาเพื่อจะช่วยลูกล่างเข้ามาด้วยนะครับโอ้ยได้ด้วยฮะสาม เข้าอีกลูกเดียวถ้าเข้าได้เกมนะครับของหัวนี้
ไม่เป็นไร
ว้ารุ่นนี้ก็มีติดมือ ใช่ไหม อ่านะครับรอบแรกเขาเคยเจอกันมาแล้วครับนำสิบศูนย์แต่แพ้ว่างั้น
ครับพี่จุ๋มสวยมาก
นะดูนะครับ
ไม่ให้แล้ว
พูดอีกแล้วพูดอีกแล้วไอ้นี่พูดอีกแล้ว ขอคนละสองแต้ม
ดูลงก็เข้ามา เอา ต่อครับตรงนี้ กะชน
ก่อน
ดูลุงก็ตั้งใจชนมากครับชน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 เอา เอาเขาจะตี เดี๋ยวจะให้ลูกดูลูกตีนะฮะ ทางก็ตีเป็นมือตีของทีมเก้าเก้าสระบุรี ดูครับ ป๊อกโอ้ยตีจอดด้วยครับลูกนี้สามแต้ม
แต้มพอ แค่นี้ให้ไม่ได้
ถ้าพี่จุ๋มอยู่ที่สองค่อยจะตีได้ครับ
แต่เล่นไปนู้นนะ
ต้องอยู่ที่สองให้ได้นะครับน้องเขาตีจอดไว้สวยอย่างลูกนี้
เอาเล่นเลยพี่
ปล่อยมา โอ้ยไม่สองแล้วครับแพ้สามเลย ถ้าเสี่ยหมีปล่อยมาลูกนี้ลูกจะปล่อยมาเสมอกันนะครับ ผู้แรง เสียเปรียบลูกแล้วครับตอนนี้ เสียเปรียบ แล้วหนึ่งลูกครับ โอ้โหอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ตัดครับแพ้สองแต้มฮะ
ว่าไงเสีย
แพ้สอง สั่งตีตัดแต้มนะครับ ตีตัดแต้มครับตอนนี้ ดำลอยมาปั้งเอาจอดคืนครับได้ลูกจอดครับ
ตีก่อนอยากควบกันนะ แต่จะมีวัดใจ นี่มันเข้ามาก าตัดนี่เหรอผมรู้เข้าใจประมาณ ลูกเนี้ยมันฝาง
น้องเขาก็จะตีครับเพราะว่า ได้เปรียบลูก ได้เปรียบลูกข้างล่างสองลูกก็ตีโดนเขาก็ได้เปรียบนะลูกเข้า
การตีควบกัน
ดูนะครับว่าจะทำแต้มได้ไหมรอบนี้โดนนำเก้าศูนย์แล้วนะครับ โดนด้วยสี่ สามแต้มฮะ
แค่เนี้ยให้ไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เสียสามอยู่นะครับ ถ้ามือลองตีตามได้สามแต้มได้มือในมือได้แน่ๆพี่ดำต้องตัดให้ได้ก่อนอันดับแรก มาดูพี่ดำเข้ามา พูดมาแรงแท้แรงแท้โอ้ยแท็กสวยอะ แต่ก็ตีรับสามตลอดนะ ตีอย่างเดียวสั่งตีอย่างเดียวครับรับสาม ดูนะครับอุ้ยโดนลูกล่างจริงด้วยอะ
ใช่ฝางฝางสายตา
อันนี้ถ้าไม่โดนเจมโอ้ยเจมแล้วครับไปตองเบี้ยวอะ
ถ้าวัด นี่แพ้แพ้ใจเอง
วัดอีกทีที่สูงแล้ว
กูไปแล้ว